โอ้ยแล้วไมค์มึงเป็นไรเนี่ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยไมค์มึงอ่ะโอ้ย
โอเคครับน้องๆหนูๆนะครับวันนี้เรามาอยู่ในแมปพักใจนะครับวันนี้ผมจะมาป่วนคนนะครับผมจะเปิดไมค์กลางๆนะครับเรามาดูกันว่าถ้าผมเปิดไมค์กลางๆมันจะมีคนรำคาญกดออกหรือเปล่าหรือผมจะโดนด่าหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ
ผมเปิดละ โหลครับพี่พี่ครับ โหลครับพี่พี่ครับ โหลครับพี่โหลครับพี่พี่ครับพี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่ โหลครับพี่พี่ดีไหมครับพี่
ไม่นะคะ
อยู่ครับอยู่ครับทำไมถามหาใครอยู่ฮะ
โหลครับพี่ดีไหมพี่ พี่พี่ครับพี่
ได้ยินด้วยได้ยินโอ้โหดังยิบหายเลย
พี่ครับพี่ครับพี่ไปไหนครับพี่ผมไปด้วยพี่พี่ครับไปด้วยครับพี่
ไอ้เจ
พี่ครับพี่ครับอยู่ไหนครับพี่ผมไปด้วยพี่ พี่ พี่ครับ
ใช่
พี่ครับไปด้วยครับพี่พี่ เอาผมไปด้วยเนี่ยพี่
ไม่
เออให้จะไปด้วยเนี่ยพี่รอด้วยดิพี่ พี่พี่ผมไปด้วยพี่
ไม่ต้องเอาพี่นุ๊กพี่
รอครับรอครับพี่นะครับพี่รอครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมยังมีอยู่ไหมเนี่ย
ดีดีดี
พี่หุ่นเราจะแตกพี่
เอ้ย ปิดไมค์เถอะมึงอ่ะอย่าเปิดเลย
แตกพี่
เอาไอ้เหี้ย เหี้ยมาจริงๆนะเนี่ยโหลได้ยินไหมเนี่ยโหล
ใจใจครับพี่ชาย Follow me, follow me, follow me.
พี่หนูอย่ามา
เอาไม่ไปด้วยเนี่ยโหลไม่ไปด้วยเนี่ย
โอ้โอ้ my god oh my god oh my god
ไปด้วยได้ไหมล่ะ ไปด้วยไปด้วย
my god oh my god oh my god ไม่ไม่ไม่อย่าตามอย่าตาม
เอาไม่ไปด้วยเนี่ย
ไม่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  เอ๊ะ เนี่ยพี่พี่ตามคนเนี้ยพี่ตามคนเนี้ยพี่ตามคนเนี้ย
เนี่ยจะตามเองไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เออก็ไปด้วย
พี่เนี่ยพี่หนูหามพี่มาหาพวกเขาเนี่ยพี่
โหลแตงโมได้ไหมแตงโมแตงโมโหลแตงโมได้ไหมแตงโม เฮ้ยแตงโม โหลแตงโมได้ยินไหมเนี่ย มาแล้ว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 โหลโหลโหล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว
จ้าเอ้ยไอ
เอาจะไปไหนกันเนี่ยเอาจะคุยด้วยเนี่ยโหล เนี่ยจะคุยด้วยเนี่ย จะ เนี่ยจะไปไหนกันเนี่ยเอาจะคุยด้วยเนี่ย
พี่คุยกันดีๆพี่ใจเย็น
โหล มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีอะไรกัน มีอะไรกันมีอะไรกัน การบอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องใจเย็นน้องน้องน้องใจเย็นน้อง เสียงดังเกินเสียงดังเกินน้องใจเย็นน้อง
โอ้โห
หาคนน้องน้องเตือนเตือนเตือนน้อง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 เตือนหน่อยน้องเตือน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 
เพื่อนผมกำลังดำน้ำอ่ะ
ไม่แต่งเหี้ยไม่แต่ง
เนี่ยนูบเลย
รู้ไม่แต่ง
ดูนูบดิ ดูไม่
มามาพูดปกตินะพูดปกตินะ
น้องก็
พอมากเลยครับ
ไอ้เหี้ย
พอมากครับ
ยังไงก็ หนีไม่พ้นวะ
เอาละครับไอเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปย้ายดูเซิร์ฟอื่นกันเลยนะครับ ไปภาพตัดเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
ไอ้เหี้ยไป
ไปด้วยหมาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยไปด้วย
เด็ก ไม่กูได้แต่มึงต้องปิดไมค์
ได้ไม่ได้ทำไม
ไม่ได้เฮียต้องพูดกันตลอดไม่ได้
ไม่ต้อง
ต้องพูดกันตลอด
อนุโลมให้มึงพิมพ์คนเดียว
ไม่ได้ เดี๋ยวโดนแบนไม่ได้
ได้มึง
มึงโดนไปแล้ว1 วันเฮียกูจะเหี้ยของกูไปพิมพ์ด่าคนอื่น
เอ้ในจริงก็ขึ้นมาดิ
มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
โห พี่ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนแบนเฮียกูโดนไป1 วันแล้ว
โอ้กูก็โดน1 วันเหมือนกัน
เฮียเลยต้องพูดเนี่ย ไปด้วยรอด้วยดิไปไหนเนี่ยไอ้หมา
เฮ้ย
เฮ้ยเดิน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  รถครับพี่รถครับ รถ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 นี่ไงรถ
ใครเนี่ย
คนไงเฮียเพื่อนมึงอะ
ใครวะ
เอาอะไร เพื่อนมึงเนี่ย
อะไร
โตใช่ไหม
แป๊บนึงนะพี่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูฟรีดิสอยู่แป๊บนึงนะ
กอบใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ป๊อป
เอาใคร โหลมใครเนี่ยกอบใช่ไหม
ใครคือก๊อฟวะ
มึงไง
กูเป็นน้องพี่ก๊อฟ
เออนั่นแหละ
เออแล้วมึงใครวะ
เอาเต้ไง
ฮะ
เต้
เต้
เออ
ใครไม่รู้จัก
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไอ้กอบมาดิ
ทำไมอ่ะไอ้ก๊อฟเป็นผู้หญิงนะมึงจำเขาได้ไหมเนี่ย
เออจำได้
ไม่รู้มันน่าจะมันไม่ว่างพี่กูไม่ว่าง
เออไปเรียกมาดิ
โอ้ยไม่มันไม่ว่าง
เออไปเรียกมา
ไม่เอาโอ้ยทำไมมึงเป็นไรเนี่ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ยเนี่ยกูจะพูดปกติแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่มึงอ่ะโอ้ย
ไอ้พูดปกติแล้วเนี่ย
กูรู้ว่าไม่อยู่เครื่องบินนี้
เอาพูดปกติแล้วเนี่ย
เออ
แล้วชื่ออะไรเนี่ยบูเต้จำได้ไหม
ชื่อมิ้น
ฮะ
กูชื่อมิ้น
อีเหรอ
โอ้ยมึงเรียกอีเลย
เออ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
ไม่เสียวมากครับ
ไม่บ้องนี่นะครับรู้จักไหม
จ้าครับดูปาก
แล้วมึงรู้จักพี่ก๊อฟได้ไงเนี่ย
เอาเพื่อนนั้น
เอาเหรอ
เออกูเต้ไง
ชีวิตจริงเหรอ
เออกูเต้ไง กูเต้
กูเต้อะไรอ่ะ
มึงจำไม่ได้เนี่ยอีมิ้น
โอ้ยเหี้ยมึงไม่สุกเกิน
ไม่จำได้ไหมอีมิ้น
กูจำไม่ได้มึงใครวะ
กูเต้เต้อะไอ้เหี้ยมึงจักเต้ไหม
ไม่รู้จัก
เอาอีมิ้นไหมอีมิ้น
เออกูได้ยิน
เหี้ยทำไมไม่มึงปากยังไงอีมิ้นกูบอกว่าไปตามไอ้กอมมา
มันไม่มาเนี่ยมันนอนปะวะ
เออบอกว่าเต้เรียกเต้เรียก
ค่อยเรียกมันมา
เออมึง add มาดิกูเต้ มึง add มากูเต้
แป๊บนึง
เออเจียวเบรกอ่ะเออ แล้วมึงชื่ออะไรเนี่ยอีมิ้นเหรอใช่ไหมมึงจำได้ อีมิ้นใช่ไหม
เออ
น้องไอ้กอมใช่ไหม
เออกูน้องมันเอง
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
ก็กูน้องมันไง
อีมิ้นเหรอ
เออ
มึงแต่งตัวเหี้ยเนี่ย
ก็แต่งตัวไง
ไอ้เหี้ยมึงเลี้ยงไงเนี่ยมึงแต่งตัวเนี่ยมึงเลี้ยงเนี่ย
เรืออะไรกูไม่มีชุดจะใส่กูเลยแต่งตัวงี้มึงอะไรเนี่ยแต่งตัวไมค์ครับเยี่ยมเนี่ย
ไม่ใช่เหี้ยอะไรสัตว์ roblox ไอ้เหี้ยมึงจะตบแม่มึงจะมิ้น
ไม่รู้จักว่ะ
บอกให้ไปปลุกมันมาไอ้เหี้ยมึงก็รู้เองแหละไอ้เหี้ยไอ้เต้
ไอ้วะไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเสียงไม่เคยได้ยินชื่อเต้ว่ะ
มึงเป็นน้องมันเนี่ย
ทุกวัน
เออกูบอกให้ไปเรียกมาไอ้เต้ เออโอเค
จะจากกันไกลแต่ว่าใจยังก็รัก
โอ้แม่นางคนสวยจะต้องรอก่อนพี่ไม่มีแหวนมีทองให้น้องเจ้าใส่ก็เลยอดควงแขนเจ้าเดินแคว้นไทยทำ